สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะก็
คนสุดท้ายแล้วนะคะคนนี้คนสุดท้ายค่ะ
วันนี้อยากออกมาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนเบธเอลนะคะ แล้วก็รวมถึงขอบคุณอาจารย์ดรคมเอกอาจารย์หน่อยนะคะ ที่มีความเมตตาให้กับครอบครัวยุ้ยนะคะ ก็อยากมาเป็นคำพยานถวายเกียรติพระเจ้าเรื่องของลูกชายคนโตใช่ ก็จะบอกว่าไฟของพระเจ้าเนี่ย ล้างคำสาปแช่งในครอบครัว นะคะก็คือ <laughs> ลูกของยุ้ยเนี่ย ลูกชายคนโตตอนนี้อายุ 11 ขวบแล้วนะคะ ก็เริ่มเข้าไฮสคูลแล้ว ก็สิ่งที่ ยุ้ยเห็นกับเขาเนี่ยคือ ยุ้ยพาเขามารับไฟตลอด1 ปีเต็มๆเลย ใช่ มาทั้งแคร์แล้วก็มานมัสการพระเจ้าทุกโปรแกรมอะค่ะ ซึ่งไฟเนี่ยเปลี่ยน เด็กคนนี้อะค่ะ จากที่แบบ คือแถวบ้านเนี่ยเรียกตะทึ่ม ใช่ แล้วก็ การเรียนของเขาเนี่ย เหมือนเวลาไปโรงเรียนเขาไม่กล้าแสดงออกใช่ไหมคะ แต่ยุ้ยจะบอกว่าพระเจ้าเราอะยิ่งใหญ่ แล้วไฟของพระองค์เนี่ย ล้างให้เขาแบบ คือตอนนี้เขาเป็นเด็กที่มีสติปัญญามากๆ แล้ว คำพูดของยุ้ยทุกถ้อยคำที่จะคุยกับเขาอะ คือเราจะพูดแต่สิ่งที่มีชีวิต แล้วก็พูดแต่สิ่งที่มันยังให้เกิดขึ้นกับลูกยุ้ย ซึ่งวันนี้พระเจ้าก็ใส่ของประทานมาให้เขา เขาสามารถเล่นกีตาร์ได้โดยไม่ต้องเรียนน่ะ เขาสามารถเล่นเบสได้ เล่นเปียโนได้ เขานมัสการได้จริงๆ คือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเรานมัสการทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะคะ อยู่ด้วยกันที่บ้าน เราต้องบอกว่า เรื่องที่จะขอบคุณพระเจ้าหลักๆเลยเนี่ยก็คือความกตัญญูค่ะพี่น้อง อยู่เชื่อว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยากที่มีลูกที่กตัญญูต่อเราเพื่อเป็นความชื่นชมยินดีใช่ไหมคะ วันนี้น้องดาวิดเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่ใส่ใจยุ้ยมากๆเลย เขาเรียน boarding school แล้วเราจะเจอกันทุกวันศุกร์ใช่ไหมคะพี่น้อง แล้ววันเสาร์หลังจากหลับไฟเนี่ย เขาไม่ยอมนอน เขานั่งคุยกับยุ้ยอะตั้งแต่ประมาณ หลังอธิษฐานเสร็จ5 ทุ่มอะ จนถึงตี 2บอกว่าแม่ตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้าง การเงินเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าอ๋อตอนนี้แม่ก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อยู่นะ ก็เล่าให้เขาฟังอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่คิดเลยค่ะพี่น้องว่าเด็กคนนี้ เขาหยิบเงินในกระเป๋าของเขาอะทั้งหมดหลังจากถวาย10 ลดแล้วอะค่ะ เขาให้ยุ้ยหมดเลย ใช่ แล้วตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยลูกยุ้ยถวาย10 ลดมาตลอด แล้วยุ้ยไม่เคยเห็นลูกยุ้ยอะขาดแคลนเรื่องเงินเลย เขามีเงินเข้ามาตลอด แล้วเขาก็ยังบอกว่า แม่มีค่าใช้จ่ายอันไหนที่แม่ต้องจ่ายให้หมดอีกไหม เขาบอกว่าเขาจะไปรับจ้างเล่นกีตาร์เพื่อเอาเงินมาปิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับยุ้ยคือมันเป็นความภาคภูมิใจมันแบบ ที่เด็กคนนี้แบบว่า ให้ยุ้ยทั้งหมดอ่ะคือยุ้ยเชื่อเลยว่า เมื่อยุ้ยอายุมากขึ้นอ่ะ ยุ้ยมีลูกที่ดูแลยุ้ยได้ ใช่มีลูกที่ดูแลยุ้ยได้แล้วทุกวันนี้ยุ้ยจะบอกเลยว่าคือปกติเขาจะอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะแต่วันนี้พระเจ้าจัดเตรียมมากเลยเขาอยู่ที่ตึกนี้เหมือนกันซึ่ง พระเจ้าจัดเตรียมมากเลยยุ้ยก็จะบอกว่า ในฐานะที่เขาเป็นลูกคนโตยุ้ยจะบอกว่ายุ้ยรักน้องดาวิดนะคะแล้วก็ภูมิใจในตัวเขามากๆเลยที่เขาเป็นคนสุภาพคนอ่อนโยนนะคะแล้วก็มีความสามารถมีสติปัญญาแล้วก็ขอบคุณที่ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รักพ่อรักแม่ค่ะก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้ายุ้ยไม่ได้ทำแต่พระเจ้าทรงทำให้ค่ะขอบคุณค่ะ